พบกับร้านโหน่งดีเซลนะคะ เสนาอยุธยาวันนี้ต้านะคะ จะมาให้ดูนี่เลย คันนี้เลย Isuzu D-Max นะคะ ยิงตรงมาจากไหนนะช่างโหน่งขอเสียงหน่อย
สุรินทร์สุรินทร์
สุรินทร์อ่ะมาจากสุรินทร์เออแต่ทะเบียนเป็นศรีสะเกษนะคะ
แต่ทะเบียนศรีสะเกษ
เดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืน
ตีสอง
ตีสองเออ มากันทั้งคณะเลยนะคะ ก็คือเกริ่นก่อนเลยว่าลูกค้าเนี่ยผิดหวังจากอู่เก่ามา ฟิตเครื่องยนต์มาแล้วประมาณหนึ่งเดือนนะคะ
เดือนเดียว
แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหลวมเหมือนเดิม เอาง่ายๆว่าฟิตเครื่องยนต์มาแล้ว แต่ก็คือใช้งานได้อีกสักพักหนึ่งสภาพจะเป็นยังไง ให้เพื่อนๆดูเลยเนี่ยดูไกลๆก่อนเลยพอเห็นไหมว่ามันเป็นเกี่ยวกันกับกับกับเรื่องหลวมอ่าควันมันจะโชยๆแบบนี้เลย ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะคะ ว่ามันจะโชยลักษณะเป็นแบบนี้เลยนี่เดี๋ยวให้เพื่อน ดูดูกันแบบนิ่งๆก่อนนะคะอ่ะมันอาจจะไม่เห็นมากเพราะว่าแดดมันส่องเดี๋ยวเราไปดูทางด้านหน้าเลยว่านี่คือ Isuzu D-Max รู้สึกว่าเป็นเครื่อง
มา
สองพันห้าร้อย ตัว Go Series นะคะ นี่แพนให้ดูเลย
ค้า แจ้งว่ามาจากสุรินทร์สองลิตรสามลิตรน้ำมันเครื่องสองลิตรเนาะ
ประมาณนั้น ก็คือมาก็คือแบบมันเยิ้มทุกจุดคือว่ารถมันหลวมจัดเลยนะคะ พร้อมที่จะ overrun ได้เลย
แต่ว่ามันมันเป็นไปไปไปได้ยากเพราะว่าเพิ่งทำมาได้เดือนเดียวไง
อ๋อ
มันจะมาหลวมขนาดนี้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไง เนี่ย
เดี๋ยวเราก็จะมาผ่าตัดดูกันอีกทีนึงเนาะ
ใช่
อันนี้ก่อนรื้อให้เพื่อนๆได้ดูก่อนเลย อ่าว่ามันจะพ่นแบบนี้เลย อันนี้คือ
อ่างทุกรู
มันพ่นทุกรูเนี่ยแล้วมันก็เยิ้มหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันต้องการหา ที่ระบายออกแล้วน้ำมันเครื่องนะคะ
ที่ออก
ก็คือมันกินน้ำมันเครื่องมาประมาณ สองถึงสาม ลิตรเลยที่เดินทางมาตั้งแต่ตีสองนะจะถามว่ามันก็ยังขับได้อยู่นั่นแหละรถลูกค้าไม่ได้สไลด์มานะคะ ขับมาเออก็ขับได้ปกตินั่นแหละแต่ก็คือเนี่ย
แต่อาการพวกนี้เราต้องต้องต้องระวังให้ดีถ้าปล่อยหลวมอย่างนี้มากไม่ได้เดี๋ยวรถมันจะ overrun เอง
อืม overrun เป็นยังไงช่างโหน่ง
overrun คือหมายความว่าจะเร่งเองอัตโนมัติ
อ
ดับืแจมาก็ไม่ดับดึงแจมาไม่ดับเครื่อง
ม อ
รถมันจะเร่งจืนพังไปเลย
ม อืม อันนี้ของลูกค้านะคะ จากสุรินทร์
มีน้ำมันเครื่องออกพุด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 เนี่ย
ไหนไหนช่างโหน่งขอดูหน่อยไหน
พุดพุด น้ำมันเครื่องพุ่งออกมาเนี่ย
หยดออกเรื่อยๆเลยนะคะก็คือ
ดันไงมันดันหาที่ออก
ก็ฝากกดไลค์นะคะ ฝากกดแชร์รถลูกค้าคนไหนที่เป็นตัวนี้เลย ตัว Go Series นะคะ หน้าลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยอ่ะอย่าลืมเช็ครถลูกค้านะคะ เอาเป็นว่าพังเมื่อไหร่นึกถึงโหน่งดีเซล การันตีทุกความแรงรับประกันฟิตเครื่องยนต์ overhaul เครื่องยนต์ดูแลให้แน่นอน เพราะว่าช่างโหน่งเนี่ยจะลงมือทำเองเกือบทุกคันนะคะ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตามเพจ Facebook ของทาง